มึงเนี่ยอุ้ยเป็นสันๆเลย
ครับ
อืมคักออกแน่เนาะบัดนี้ ป๊าดมึงเนี่ยครับ
หมูบักแตง
อุ้ย
ครับ
เต็มไม้เต็มมือเลยครับผมป๊าดมึงเนี่ย อุ้ยจูมนี่
ครับ
ป๊าด อุ้ยทางใต้ก็หลายเบา
คร
เนี่ยอุ
ั บ้
ย
แหงเจียวไว้ดิ
เมนครับผม อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับ
โอ้ย
อุ้ย ผมนี่ออกย่างคักครับผม
สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสองบอเทิงดอยให้กดแดงอีกแล้วครับผมมื้อนี้
แม่นครับบ่ได้ไปใส่ครับผมเมื่อวานกะหมานเนาะ
แมนครับผม แมน
ถิ่มไปทางอื่นบ่ได้ครับ
แมนครับผมเพราะว่าเห็ดเริ่มออกลายแล้วครับผม
ครับ
มื้อนี้สองบอภาพน้องปีนดอยสูงคือเก่าครับผม
อู้เขาเพลงในอุ่นครับผม
แมนครับผม
ครับ
หมู่ว่ามื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายทอหมู่บ้านบ่เนาะครับเนาะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่เด้อครับผม
แมนครับผมคลิปประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
ครับปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ไปครับผม แมน
เฮ็ดกะ ออกหลายอยู่ครับผมออกช่วงท้ายปีครับ
แม่นนั่งห่มก็หลายนั่งห่มก็หน่อยครับผมเดี๋ยวแต่ห่มครับ อุ้ย มันนี้ก็ยังมีจุ่มคือเก่าครับ ทางผลมันมา
นำเลย
มาทำเอาส่วนมา
ถ้าดอกว่า
นี่สองดอกทางผลสองดอก
มันเทิงกับมีอีก
แมนทั้งทั้งมีหลายบ่ของหัน
เจ้าเห็นไว้หลายอยู่ด้วย
แมนที่ถือว่า ได้บ่เนาะดอกเนี่ย โอ้บ่ได้ครับ
ไปข้างไหนเลย
นี่นี่สองดอก
บรรยากาศดีดีครับ
ปกติผมนี่ออกหลายหลายครับนี่แต่ตกปีนี้มากยังไม่ทันเห็นครับ เห็นบ้าง เทิง อุ้ยทางใต้ก็หลายเบา
ป๊าด้
เนี่ยอุ ย
แหงเจียวไว้ดิ
เมนครับผม อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับ
จิกหลายเนาะ
ไปทำความสะอาดอยู่บ้านครับ
เจ๊ก็บ่ได้มานำครับ ต่อรอบนอก
ยังเป็นไข่ยังบ่ทันได้เศร้าดีครับผม พี่น้องก็ถามอะไรว่าเขาเล็กไปใส่ว่าแต่ พี่เล็กก็เป็นไข่คือกันเด้อครับ จุ่มไงเลย นี่ อุ้ย ดอกยางไงยางงามครับ เนาะมันทันเบิดบ้างมีอีกมีอีก
เดี๋ยวนะก็บอก
สองมันขึ้นฝุ่นไล่ไปเลยเปล่า โอ้ยมันไง เพิ่นแห้งไปเลยแม่
เนาะ แมนเว้น บ่ได้เว้นเลยครับผม
มือหมู่ว่านบ่ได้ลงมาขี่เด้
แม่นบ่
แม่น หมู่ว่านขึ้นแต่เทิง นี่ อีกดอกนึง
ใช่ล่ะ
มันจืดนี่ล่ะ นี่เด้เก็บว่าเหยียบ ดอกนึงเครื่องอีกดอกนึง ขามันง่ายเลย เต็มตาแล้วครับ ไม่กี่แล้ว เห็นบ้างไม่ขายหิน ท้ายที่จุ๋ม เนียน นะแดดเพิ่นกำลังเริ่มออกมันเพิ่นก็จะเริ่มออกไหม อุ้ยจูมนี่
อ๋อ
ปาด อุ้ย มาทุกมือก็ยังบานได้อยู่
ทำมาครับผม ระบบยางครับตัวนี้
<laughs> ระบบยาง
เห็นดิ
ช่วงนี้
หน้าแตก
ไปพ้นต้นหนาวแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นจ่อห่างแน่ครับผมอุ้ยจูมง่ายนะครับ
อ๋อกี่โปะ
ปาดมันนี่ น่าจะพอเห็น
โอ้ยโหดโพ
ป๊าดมึงเนี่ยครับ
บักโม่บักแตง
อุ้ย
ป๊าด
ป๊าดมึงดอกเห็นพี่น้องดอกไงแห้ง ผิดดิ
นั่นข้างเทิง
ใส่
นี่
เอา บ่เห็นได้ดอกนี่ ดอกนึง
เต็มตานะครับผม
นั่นดอกนึง เก็บมาบ่เห็น สองดอก
จักดอกว่าห้องนี่
ดอกว่า
หาหกดอก
แม่น เอาแต่ผิด เทิงมัน เต็มเลยบ้าน
ตากระตา ตาหนึ่งเหรอครับผม
มีแต่ดอกยังไงนี่พูด พูดข้างผมก็มี
ดอกเดียว
ดอกเดียวก็เต็มก้นกระตาละ มา มันจะเน่า ดอกนึงขึ้นดอกนึง ถ้าอยู่คนบ่ถือฝน พี่ไปเต็มตรงนี้แฮน
เว้นบ่ได้เด้อครับ
แม่นเป็นบ่ได้อีหลี เพราะว่าทั้งตัวทั้งแดดนี่เฮ็ดสิออกดีเนาะ
หลายดอกเลย
โอ้ย นึกว่าสองดอกบ่แม่นต้นนี้ เกิดเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ อย่าเศร้าแห้ง อย่างคือเศร้าแห้งเด้
ครับ
ไปหมดเลยเครื่อง นี่เด้ดอกนึง เกือบมาข่อยเหยียบได้บ้างมัน
เขาไม่เห็นเนี่ย ใช่ปะ
ก่อน นี่สิ มีจูมทั้งบานเลยครับ อีกดอกนึง
อ๋อเต็มไม้เต็มมือเลย
แต่ละห่มเนาะ
อืม
ออกลายครับผม ตานี่ก็เครื่องแล้วครับ อุ้ยดอกสีบ้า
ไปเอาไปก่อน ว่าไงเด้อมือเจ้า
อืม
เวลาสอดลงไป
ลองมันดีดีเลย
ดู
อีกดอกนึงบ้า
อันนี้ใช่กัน
เอาไปแต่ลวกไว้ตะแกรงที่บ้าน อืม ขนาดมากคุณมือก็ยังบานได้อยู่ครับ ฝนตกใส่น้ำตรง อีกดอกหนึง
โอ้ย
อุ้ย ผมนี่ออกยางคักครับผม
พูดพูดพูด
นี่พูดมาจากคุณก่อน
พูด เอาทางไหนก่อน
ที่ที่ข้างไหน
โอ
เห็นไหม้
ยเป็นสั่นเป็นสั่นเลย
อุ้ย
ลองเบิ่ง
โอ้ยเบิ้งครับเบิ้งไฟกันครับผม นี่ไง อุ้ยเป็นสันๆเลย
ครับ
อืม คักออกแน่เนาะบัดนี้ เพิ่นก็สิเริ่มทางออกครับ ดอกหนึ่ง พูดดอกหนึ่ง
โอ้
นี่บ้า ไง
ครับ
อุ้ย มีตัวจุ่มอ่อยต่อยครับผม ครับครับพี่คุณ นะครับอุ้ยพี่ กำลังทางขึ้นมาใหม่ก็มีเนาะ นี่เด้ท่านเบิดเด้ คนอีกดอกนึงมา อุ้ยสองดอกต้นนี่
ยังไงบ้างนิ้วคอลง
มือเขาแล้ว มือเริ่มสั่น ใบไม้จะติดดีดีเนาะ
เต็มตาใหญ่เลยครับ
ติด เป็นดอกหนึ่งบ้าง
แม่น
เพิ่งว่าสามดอก
สามสี่ดอก
ดอกนั่นไหม ที่ได้ขมาของว่านที่ได้ได้เนาะ
แม่น
นี่ ตัวนี้ มันเพิ่งมันจะจุ่มเนาะ
อืม
มาพี่เนาะ
ไม่ดอก
ดอกนี่ละ ตัวนี้ก็ล้างกันนี่แล้วแต่ท้องยังขาวอยู่ครับ
ปวดออกเนาะ ติดทับติดแน่
อืม เดี๋ยวไปออกอยู่บ้านอีกเนาะ
เร็ว
หืม
ว่า ลูกไฟแล้วก็แห้งเร็ว
แม่
ไม่ก็ติด
ตีละข้าวเดียวหนึ่งพี่ดอกหนึ่งมา อุ้ยพี่เดี๋ยวสองดอกจะหนีอุ้ย มันคือย่างไก่แล้วมั้งหัน
ปกติห้องนี้บ่เห็นเนาะ
แมนแต่มามันนี่เห็นหลาย ที่เต็มละ นี่เนาะ กำลังขึ้นมาใหม่ครับ ดีป่ะ นี่ อืม นี่ดอกบานหลายครับผม น่ามันเห็นจูมครับผมนี่
เป็นเครื่องเด้นี่ปะ
หลังใหม่เบิดครับ เห็นบ่ แต่ละจุ่มครับผม คุณอีกสองดอก
สาม
เฮ้ย ตอนเห็นสองหัน หลังเพิ่นใหม่เบิดครับนี่
ครับลอง
ผมเห็นบ่หลายครับมื้อนี้
หลายแห้งครับผม
ดอกจุ่มก็ดอกบานครับผม นี่ครับ นั่งงาๆเลยครับผม
ดีป่ะ คุณคุณเอาไปจ้ะ
นี่บ่ได้คือหลายดอกแก บ้าวนี่เดี๋ยวดอกนี่
ไหน
ผู้ลงข้างกัน ถึงๆครับไป
นี่ป่ะ
มีแต่จุ่มครับผม
อ่าปูนเสียตาเนี่ย
ทุกคนก็เต็มแล้วครับผม
ในห้องเดียวครับผม
ที่เราจุ่ม ขึ้นขึ้นกระจุ่มขึ้นกระจุ่ม อุ้ยคุณ
เห็นดิ
ใช่ล่ะ
นี่นี่ นี่มั้ง
เดินออกมาแล้วครับ
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดคอน
แม่นเห็ดบด แม่นบ่ แม่น นี่ก็บ่ได้เลย
นี่บ่ ป๊าด
เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม นี่ก็สองดอกเนี่ย
อ่ะมุมสุดท้ายครับผม หาไปนำทางมัน
แม่น
เดินตา
โอ้ยเต็มพูนตาครับผม
ไปมุมสุดท้ายแล้วครับผม ปลาต้นหิวเขาแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้ย่างออกย่างหาไปน้ำทางครับผมมันจะมีโฮมถึงย่างมาท่านในเบิ้งเนาะ
เมียน ครับวันนี้ก็มานเติบครับผม
เต็มสองตาครับผม นี่ในถุงก็มีครับ
เมียน
เดี๋ยวจะย่างไปเบิ้งน้ำมูทางมีอยู่สี่หาโฮมครับผม
เมียนครับอาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
อาจจะเก็บไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นี่ครับความนาน
ความหนา
ความนาน
<laughs> เพื่อผู้ใดดอกหิวเขา
ความนานครับผม จุ่มกระไรเนาะบานกระไรครับผม
แม่นครับ เมืองที่ล่ะจูมเห็ดโอ้ย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับนี่
แม่นครับผมส่วนเห็ดก็ออกหลายเนาะ
แม่นครับผม
จักหน่อยเห็ดตะไคร้ก็ออกตามมาตามก้นครับผม
แม่นครับผมเดือนหน้าจะเป็นเห็ดน้ำหมอกครับผมเพราะว่าชาวบ้านว่าเชื่องช่วงเชื่อง
ครับ ใจเย็นๆเนาะ
<laughs> ช่วงเดือนพฤศจิกาครับผมจะเป็นเห็ดตะไคร้เห็ดน้ำหมอกครับที่ออกหลายครับเพิ่นว่า
ครับผม
ช่วงนี้จะมาเก็บเห็ดกอกันเนาะ
ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
ครับผมสองบ่าวก็ได้ขึ้นเขาหาเก็บเห็ดงามๆแกงแซ่บๆแกงหวานๆมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม
เงียนครับ
นี่แหละครับย้อนแดนย้อนมาของสองบ่าวมื้อนี้ครับผมถือว่าหมานหลายเติบครับผม
ครับ
แต่ตอนนี้งานต่อไปแล้วครับอยู่ทางในก็บ่ได้ไปครับผม
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเตรียมตัวใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ไปครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ห่างได้หน่อยห่างนานๆเด้อครับผม
ไป
บายบาย
สั่นเบิดแล้วครับผม
ที่ไหน มือสั่น